สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ราคาทองคำเมื่อวานเคลื่อนไหวผันผวนนะคะ ช่วงกลางวันเห็นมีแรงซื้อเข้ามานะคะ ทำให้ราคาทองคำขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์ แต่ช่วงกลางคืนมีแรงเทขายกลับออกมา ราคาทองคำปรับตัวลงเข้าใกล้แนวรับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ จากข้อมูลเศรษฐกิจอเมริกาที่ออกมาแข็งแกร่งนะคะ ราคาทองคำปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ ขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ดอลลาร์นะคะ ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาหลังจากที่ลงไป หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนสหรัฐอเมริกาเดือนมกราคมเพิ่มขึ้น สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการเพิ่มขึ้นมากที่สุดในรอบ สิบ เดือนนะคะ แล้วก็สูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งจำนวนผู้ขอสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ ออกมาเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น รายนะคะ เป็น สองแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ราย ก็เป็นแบบใกล้เคียงกับที่อาจคาดการไว้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเลขเนี่ย ต่ำกว่า สามแสน ราย ถ้าติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่ ห้าสิบเอ็ด แล้ว ก็ส่งสัญญาณว่าตลาดแรงงานของสหรัฐอเมริกายังคงแข็งแกร่งอยู่นะคะ ส่วน คืนนี้นะสหรัฐอเมริกาจะเปิดเผยตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสองนะคะ เป็นการประมาณการครั้งที่สองตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ชะลอตัวลงจากประมาณการครั้งแรกที่ขยายตัว ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เทียบกับไตรมาสสามที่ขยายตัว สองเปอร์เซ็นต์ ส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเองนะคะ ก็ ขยายตัวในอัตราที่ชะลอตัวลงนะคะ ตรงนี้จะทำให้มีการคาดการณ์ว่าเฟดก็น่าจะยังไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมเดือนมีนาคม ตรงนี้เป็นประเด็นที่ส่งผลบวกกับราคาทองคำ แต่ว่าราคาทองคำก็ตอบรับประเด็นนี้ไปพอสมควรแล้วนะคะ แนวโน้มราคาทองคำมองว่ามีโอกาสเหมือนกันนะคะที่จะขึ้นไปเข้าใกล้แนวต้าน สองพันห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ จากประเด็นที่ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสี่ของสหรัฐอเมริกาน่าจะออกมาไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ก็ยังน่าจะติดแนวต้านตรงนี้นะคะ แต่ถ้าผ่านขึ้นไปได้นะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แนวต้านถัดไปก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์ ส่วนแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ หลุดตรงนี้ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ กลยุทธ์การลงทุนนะคะ ก็แนะนำว่า ใครซื้อไว้ก่อนหน้านี้นะคะ มีกำไรน่าจะขายไปที่ประมาณแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ รอซื้อรอบใหม่ก็ประมาณตรงแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ สำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะเมื่อวานต้องบอกว่าก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาเหมือนกันนะคะ ในช่วงเช้าตามหุ้นกลุ่มพลังงานนะคะที่ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นนะคะระหว่างวันมีแรงเทขายกลับออกมานะคะ เมื่อวานมีการเปิดเผยตัวเลขการส่งออกของไทยนะคะก็ปรากฏว่าก็ยัง หดตัวลงนะคะก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะก็เป็นปัจจัยหลักที่ ถือว่ากดดันกับตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะคะ นักลงทุนสถาบันแล้วก็นักลงทุนต่างประเทศมียอดซื้อสุทธินะคะสามร้อยสามสิบเอ็ดล้านบาทแล้วก็หนึ่งร้อยสิบสี่ล้านบาทนะคะยอดซื้อ ยังมีต่อเนื่องจากนักลงทุนต่างประเทศแต่ก็แผ่วบางลงนะคะ ส่วนแรงเทขายเนี่ยมาจากพอร์ตโบรกเกอร์นะคะขายสุทธิออกมาสี่ร้อยยี่สิบล้านบาทนะคะถ้าเรามาดูในตลาดอนุพันธ์หรือตลาด TFEX นักลงทุนต่างประเทศมียอดซื้อสุทธิในเซ็ตห้าสิบ Index Future นะคะปริมาณก็คือ ห้าพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด สัญญานะคะ สัญญาเดือน H ดีดตัวเข้าใกล้แนวต้าน แปดร้อยสี่สิบห้าถึงแปดร้อยห้าสิบ จุดนะคะแล้วก็มีแรงเทขายกลับออกมานะคะ ก็ปัจจัยเมื่อวานนี้อย่างที่เรียนไปนะคะก็จะเป็นตัวเลข ส่งออกของไทยนะคะเดือนมกราคมที่ออกมา หดตัวลงนะก็เป็นปัจจัยกดดันนะครับ แต่ก็ถือว่าก็ไม่ได้ต่างจากที่ตลาดคาดการไว้มากมายนะคะ ประเด็นที่คาดว่ายังมีผลอยู่นะคะก็จะเป็นการรายงานผลประกอบการการจ่ายเงินปันผลนะคะของ กลุ่ม real sector นะคะแล้วก็กลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็มีการจ่ายปันผลด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ <coughs> มองนะคะว่า แนวโน้มการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นวันนี้นะคะลักษณะอาจจะคล้ายๆกับเมื่อวานนี้นะคะก็อาจจะเหวี่ยงขึ้นลงตามราคาน้ำมัน นะคะเปิดตลาดมาก็อาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะเพราะราคาน้ำมันขึ้นนะคะระหว่างวันยังคงต้องระวังแรงเทขายนะคะมองกรอบการเคลื่อนไหวของเซ็ตห้าสิบ Series H เดือนมีนาคมนะคะแปดร้อยสามสิบถึงแปดร้อยห้าสิบจุดนะคะซื้อขายตามกรอบตรงนี้ไปได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิด เข้าใกล้แนวต้านแปดร้อยห้าสิบจุดนะคะระวังแรงเทขายแต่ว่าถ้าเกิดผ่านขึ้นไปได้นะคะจะเป็นสัญญาณซื้อมีโอกาสขึ้นไปถึงแปดร้อยหกสิบถึงแปดร้อยหกสิบห้าจุดค่ะ Single Stock Future ที่แนะนำ ไอ ที ดี Future ที ที เอ Future ไอ ที ดี Future ราคาหุ้น ไอ ที ดี ปรับตัวลงมากในการซื้อขาย ในสัปดาห์ก่อนนะคะแล้วก็ช่วงปลายสัปดาห์เริ่มมีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นนะคะหลังจากที่ราคาหุ้นก็ไม่ได้ทำจุดต่ำสุดใหม่นะคะ ในการซื้อขายสัปดาห์นี้ราคาหุ้น ไอ ที ดี แกว่งตัวในกรอบแคบนะคะรายงานผลประกอบการของ ไอ ที ดี คาดว่าจะดีขึ้นจากไตรมาสก่อน หลังจากที่มีการลงทุนหลายโครงการที่เริ่มรับรู้รายได้นะคะดังนั้น มองว่าการเก็งกำไรระยะสั้นยังน่าสนใจในการเข้าซื้อนะคะแนวรับ หกบาทสามสิบสตางค์ถึงหกบาทสี่สิบสตางค์นะคะจุดตัดขาดทุนให้ไว้ที่หกบาทยี่สิบสตางค์ค่ะ ที ที เอ Future ราคาหุ้น ที ที เอ นะคะก็ฟื้นตัวขึ้นในการซื้อขายช่วงต้นสัปดาห์นะคะ ก็เป็นการฟื้นตัวขึ้นตามการเคลื่อนไหวของตัวดัชนีค่าระวางเรือนะคะที่จะมีผลกับหุ้นกลุ่มเดินเรือนะคะเพราะ มองว่าภาพทางเทคนิคก็มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวต่อด้วยนะคะแนวรับในการเปิดซื้อ แปดบาทยี่สิบสตางค์ถึง แปดบาทสามสิบสตางค์ มองว่านะคะประเด็นที่อาจจะเป็นปัจจัยลบก็อาจจะเป็นเรื่องการรายงานผลประกอบการนะคะของหุ้นของ ที ที เอ ที่น่าจะออกมาไม่ดีอาจจะเป็นปัจจัยกดดันนะคะก็อาจจะมีการฟื้นตัวในกรอบที่จำกัดนะคะเลือกเปิดชนะขายได้กรณีที่ราคาหุ้น ที ที เอ นะคะไม่สามารถยืนเหนือแนวรับ แปดบาทยี่สิบสตางค์ได้ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ